ก็แค่มีแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวนะครับ ยุงก็ไม่มีแล้วครับ รับรองได้เลยว่าไม่มียุงสักตัวนะครับ ก็คือนะครับ ใบเขียวๆคือ ตะไคร้หอมนะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำส้มสายชูนะครับ ก็เก็บไว้ในที่เรานอนเล่นนะครับ รับรองได้เลยว่าไม่มียุงสักตัวเลยนะครับ ไปดูวิธีการทำนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีดูแค่นี้นะครับ ก็คือขวดน้ำนะครับ ที่เราจะมาตัดนะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับพระเอกของเราครับ ก็คือต้นตะไคร้หอมนะครับ นี่นะครับต้นตะไคร้หอมนะครับผมจะเอาทั้งน้ำต้นเลยนะครับ ทั้งต้นทั้งใบเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ตัดขวดก่อนนะครับ ตัดขวดเลยผมจะทำดู2วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเอามาใส่ใน บ้านนะครับ จะตัดขวดนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็วิธี อีกขวดหนึ่งผมก็เอาไว้ใส่ ในคอกวัวนะครับ นี่ผมก็จะทำวิธีดูสองอย่างครับ ก็คือทำใน เก็บไว้ในที่บ้านนะครับ แล้วก็ไว้ที่ คอกวัวครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่คือเอาไปที่บ้านนะครับ แล้วก็ใส่ไว้นี่นะครับ นี่ นะครับ ถือว่าไม่ต้องใส่เลยก็ได้ครับ เอาไม่นี่เลยก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ แล้วเราก็เอาไป ใส่ตรง ข้างหน้าพัดลมนะครับ ที่เรานั่งเล่นนะครับ ให้มันเป่านะครับ ให้พัดลมเป่าให้มันมีกลิ่นนะครับ นี่ก็ได้นะครับสองอย่างครับ ส่วนนี้ผมก็จะเอา ทำไว้ที่คอกวัวนะครับ ไว้ที่คอกวัวนะครับ ก็คือต้องเจาะรูนะครับ ตัดนะครับเป็นรูนะครับ สัก4อันนะครับ4 ถึง 6อันนะครับ นี่ นะครับ เจาะเลยครับ ตัดเลยตัดเป็นรูนะครับ เพื่อให้เป็นที่ระบายอากาศนะครับแล้วก็ให้กลิ่นออกนะครับ แล้วก็ไปแขวนไว้ตามคอกวัวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เอาแค่ทดลองให้ทำดูนะครับ เพราะว่า ปกติเดี๋ยวผมก็ทำดูเป็นประจำนะครับ นี่นะครับเจาะรูไว้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็เป็นการหั่น ตะไคร้หอมนะครับ หั่นเลยครับตะไคร้หอมนะครับ ต่อไปก็แล้วก็หั่นนะครับ หั่นตะไคร้หอมนะครับ หั่นไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในขวดนะครับ นะครับเราก็หั่นเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็เอามาใส่ใน ขวด
นะครับ ใส่ขวดเลยนะครับ นี่ครับใส่ขวดเลยนะครับ
นะครับใบที่เหลือนะครับเราห้ามไปทิ้งนะครับผมจะเอาไปเผานะครับ ไล่ยุงให้วัวนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวผมตัดทำคลิปต่อไปนะครับว่า
วิธีการทำเป็นยังไงครับ
จะเอาตะไคร้หอมนะ
ครับไปเผานะครับเป็นควันนะครับไล่
ยุงนะครับในคอกวัวนะครับ
นี่นะครับผมก็
ไว้ใส่ในขวดเลยนะครับนี่ครับขวดเลยนะครับหนึ่งนะครับอันนี้ไว้ที่หนึ่งนะครับ ส่วนลำต้นนี้ผมก็จะเอาไป
แช่นะครับเดี๋ยวเอาน้ำมาแช่ราดไว้นะครับลำต้นไว้นะครับ
ให้รากมันขึ้นนะครับแล้วก็ เอาไปปลูกนะครับ